สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่องจงพูดให้น้อยคำ จากพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 5 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 6
พระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 5 ข้อ 1 ถึง 6 เจ้าจงระวังเท้าของเจ้า เมื่อเจ้าไปยังพระนิเวศของพระเจ้า เพราะการเข้าใกล้ชิดเพื่อจะฟัง ก็ดีกว่าคนเขลาถวายสักการบูชา ด้วยว่าเขาไม่รู้ว่าตนกำลังทำชั่ว อย่าให้ใจของเจ้าเร็ว และอย่าให้ปากของเจ้าพูดโพร่งๆต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตในสวรรค์ และเจ้าอยู่บนแผ่นดินโลก เหตุฉะนั้นเจ้าจงพูดน้อยคำ ฝันเมื่อมีงานมาก และมีเสียงคนเขลาเมื่อพูดมาก เมื่อเจ้าปฏิญาณบนไว้ต่อพระเจ้า อย่าชักช้าที่จะแก้บนนั้นให้สำเร็จ เพราะพระองค์หาชอบพระทัยในคนเขลาไม่ จงแก้บนตามที่เจ้าบนไว้เถิด ที่เจ้าจะไม่บนก็ยังดีกว่าที่เจ้าบนแล้วไม่แก้ อย่าให้ปากของเจ้าเป็นเหตุนำตัวเจ้าให้กระทำผิดไป และอย่าพูดต่อหน้าผู้สื่อสารของพระเจ้าว่า นี่แหละเป็นความพลั้งเผลอ เหตุไฉนจะให้พระเจ้าทรงพิโรธ เพราะเสียงพูดของเจ้า แล้วเลยทรงทำลายการงานแห่งน้ำมือของเจ้าเสียเล่า
ความจริงอีกประการหนึ่งที่โซโลมอนหรือปัญญาจารย์ทิ้งไว้ให้เราเพื่อเป็นบทเรียนในชีวิต คือว่าจงพูดให้น้อยคำในการพูดน้อยคำของโซโลมอนอาจจะมีคำพูดสองคำเข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวข้อง คือพูดโพร่งๆอันนี้ไม่น้อยคำ หรือพูดพล่อยๆอันนี้มาจากการพูดมา มาก นะคนพูดโพร่งพูดพล่อยมักจะเป็นคนพูดมาก แต่ถ้าคนพูดน้อยคำ มักจะไม่โพร่งมักจะไม่พล่อยโดยภาพรวมทั่วไปนั่นคือสิ่งที่โซโลมอนให้คิดไว้นะครับโดยเฉพาะยิ่ง การที่เราจะอธิษฐานอะไรกับพระเจ้า ต้องระวังคำพูด ไม่ใช่อธิษฐานไปเรื่อยขอไปเรื่อยอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งสมมติว่าการที่จะเราไปคุยไปอธิษฐานกับพระเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางทีเราก็อดไม่ได้ที่จะ สาบานอดไม่ได้ที่จะบนบานศาลกล่าว บางครั้งบางคราอาจจะเป็นนิสัยของคนเอเชียมั้ง คนไทยก็เป็นเยอะนะฮะอะไรเมื่อความอยากได้เกิดขึ้นเราก็มักจะพูดโพร่งๆพล่อยๆออกไปสุดท้ายคำพูดนั้นมันผูกมัดตัวเอง โดยเหตุผลนี้โซโลมอนจึงแนะนำว่าอย่าพูดพล่อยอย่าพูดโพร่งจงพูดให้น้อยคำโดยเฉพาะเมื่ออธิษฐานกับพระเจ้าเป็นการใช้คำพูด เมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าเนี่ย ทำอย่างไร เราจะพูดไม่โพร่งและพูดไม่พล่อยและพูดแบบมีสาระมีแก่นสารมีความจำกัดนะสิ่งแรกเลยซึ่งโซโลมอนพูดถึงว่าอย่าพูดตามความอยาก อย่าอธิษฐานกับพระเจ้าบนพื้นฐานของความอยาก เพราะความอยากเนี่ยมันทำให้เรา จะทำอะไรก็ได้ สัญญาอะไรก็ได้ นะฮะเมื่อเราเกิดความอยากขึ้นมาปั๊บเนี่ยใครให้เราสัญญาแล้วสัญญาหมดเลยเพราะเราอยากได้ อันนั้นคือปัญหาที่เกิดขึ้นบางครั้งการพูดโพร่งการพูดพล่อยการสืบเนื่องมาจากความอยากได้ เมื่อความอยากได้เกิดขึ้นมีเงื่อนไขอะไรเราก็อย่าทำตามหมดนะฮะหรือไม่มีแล้วก็สร้างขึ้นมาให้มันมีเพื่อ เป็นเหมือนว่าเครื่องต่อรองให้สิ่งที่เราอยากได้มันเกิดขึ้นเป็นจริงอันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าบอกไม่ควรทำกับพระเจ้า ไม่ควรจะเอาอะไรมาต่อรองกับพระเจ้า เหตุผลเพราะพระเจ้าไม่ต้องการอะไรจากเรา นะฮะหลายครั้งหลายคราบางคนเนี่ยชอบต่อรองนะ อยากจะได้พระองค์เจ้าข้าถ้าพระองค์ให้อันนี้ข้าพระองค์ข้าพระองค์จะทำนั้นให้พระองค์ มันก็คิดเหมือนว่าพระเจ้าเป็นเหมือนเราที่ต้องการบางสิ่งบางอย่างจากเราและดูเหมือนว่าถ้าเรามีเงื่อนไขที่ดีให้พระเจ้าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานซึ่งพระเจ้าไม่เคยทำแบบนั้น นะฮะพระเจ้าจะให้เราก็ให้ด้วยความรัก ให้ด้วยความห่วงใยเป็นห่วงและเห็นถึงความจำเป็นที่เราต้องการ อันที่สองเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าเนี่ย อย่าบน หรืออย่าสาบาน เพราะส่วนใหญ่เมื่อเราบนหรือสาบานต่อพระเจ้าเนี่ย เรามักจะพูดพล่อยพูดโพร่งออกไป พอถึงเวลาเนี่ยเราทำไม่ได้ นะครับเอาตัวอย่างง่ายๆเลยซึ่งเป็นขึ้นในท่ามกลางคริสเตียนเราเยอะมาก เมื่อเราเกิดความรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอยากรับใช้พระเจ้าขึ้นมาหรือเกิดความเร้าใจขึ้นมาหรืออยากจะทำอะไรให้พระเจ้าแล้วก็มักจะบอกว่าข้าพระองค์พร้อมในการถวายตัวข้าพระองค์แต่ว่าข้าพระองค์มีปัญหาเรื่องนี้ขอแก้ไขปัญหาข้าพระองค์เมื่อแก้ไขปัญหาข้าพระองค์ข้าพระองค์ก็ตามพระองค์ไปรับใช้พระองค์ไปนะฮะหลายคนที่พูดแบบนี้นะ แต่พอพระเจ้าแก้ไขปัญหาให้หรือปัญหาหมดไปก็ไม่ได้ทำตามนั้น นะฮะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ในเวลานี้เราเกิดอยากขึ้นมาแล้วก็พูดออกไปตามนั้นเพราะเมื่อเราอยากรับใช้พระเจ้ามักมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้เรารับใช้ไม่ได้เราคิดอย่างนั้นเราคิดแบบนั้น เราจึงบอกว่าถ้าพระเจ้าแก้ไขปัญหาให้เราเราจะรับใช้พอพระเจ้าแก้ไขปัญหาให้เราก็ไม่รับใช้ตามสัญญาไปอันนั้นเอาจริงๆพระเจ้าทวงนะ คำว่าทวงแปลว่าอะไรมันเป็นความผิดในตัวของเราเองแหละ <laughs> มันเป็นสิ่งที่ฝังในใจเราว่าเราไม่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้านะฮะสิ่งที่สามที่ไม่ควรทำในการอธิษฐานกับพระเจ้าคือว่าการสาบานนะฮะที่สาบนบนบานนะบนบานต้องแก้นะครับสาบาน การบนกับการสาบานมีความแตกต่างกัน มันใกล้เคียงแต่แตกต่างนะการบนเนี่ยคือว่าเอาของมาล่อ นะฮะเอาของมาล่อ นะฮะเหมือนกับเราบนต่างๆเนี่ยแล้วเอาเนี่ยถ้าทำอันนี้ให้ก็จะเอาหัวหมูมาให้เอานู่นมาให้เอานี่มาให้แล้วแต่ที่เราจะเอาของมาล่อส่วนการสาบานแปลว่า ถ้าได้แล้วจะทำตามนี้ นะฮะพร้อมจะทำตาม มันเกี่ยวข้องการลงมือไปทำ อันเนี้ยเป็นการสาบานหรือบางครั้ง การสาบาน เอาตัวเองเข้าไปแลกเช่นถ้าไม่ทำตามนี้เช่นบางคนคนไทยก็คุ้นนะขอให้ฟ้าผ่าตายขอให้นู่นขอให้นี่ตามไปนะ หลายคนมาบนบานศาลกล่าวไปนะหรือสาบานไปนะพอฝนฟ้าตกเนี่ยไม่กล้าออกไปถ้ากลัวฟ้าผ่าเพราะว่าไม่ทำตามนั้นนะฮะอันนั้นคือสำคัญนั้นพระเจ้าก็ไม่จำเป็นอะทั้งในเรื่องของอย่าอธิษฐานตามความอยากอย่าบนบานศาลกล่าวอย่าสาบงสาบานเนี่ยพระเจ้าต้องการเพราะว่าพระองค์ไม่ได้พอพระทัยกับสิ่งต่างนี้ สิ่งที่พระเจ้าจะให้เราไม่ให้เราขึ้นอยู่ความเป็นจริงจำเป็นหรือไม่จำเป็นใช่หรือไม่ใช่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง นะแต่ถ้ามันถูกต้องมันดีมันจำเป็นพระเจ้ารักให้เราเสมอเหตุผลเพราะพระเจ้ารักเรา ถ้าพระเจ้าจะให้อะไรเราไม่ได้ให้เพราะว่าเงื่อนไขของเราดีแต่พระเจ้าให้เราเพราะว่าพระเจ้ารักเรานั่นก็หนุนใจนะครับอย่าให้เราบนบานศาลกล่าวอย่าพูดตามความอยากจงทำความเข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้าและพยายามทูลขอพระเจ้าตามน้ำพระทัยของพระองค์ยังไงเราก็ได้ร่วมใจอธิษฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์จะอวยพรในการหลายจะรู้จักการอธิษฐานพระองค์ตามน้ำพระทัยของพระองค์เพื่อข้าหลายจะไม่ผิดพลาดต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าสิ่งที่ท่านกำลังจะทำนั้นเป็นน้ำพระทัยพระเจ้า
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ จงคิดอย่างพระเจ้าคิด และอธิษฐานขอตามที่พระเจ้าคิด ชีวิตจะชื่นชมและยินดี
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ